สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ วันนี้ จะมาพูดถึง สิบ อัลบั้มยุค hair band ที่ผมชอบเป็นพิเศษ ก็แล้วกันนะฮะ ไม่ได้เรียงว่าอัลบั้มมัน ขายดีหรือว่าขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเกิดจากความที่ฟังแล้วผมชอบตอนเด็กๆนะครับ ไอยุค hair band เนี่ยมันเป็นยุคประมาณ ช่วงประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดอะไรประมาณเนี้ย ก็คือคำว่า hair band มันหมายถึง ก็ตามแปลตรงตัวนะวง hair band ก็คือวงที่ ที่ไว้ผมยาวแล้วก็ มีการทำผมทำเผ้าให้มันแบบ เอ่อได ดัดหรือยีให้มันฟูๆอะไรเงี้ยเหมือนผู้หญิง หรือบางทีเขาก็จะเรียก เป็นคำเฉพาะเลยว่า glam metal ก็คือหนักถึงขนาดว่าแต่งหน้าแต่งตากันเลยทีเดียว นะครับ แต่งหน้าแต่งตาเหมือนผู้หญิง แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาพูดประมาณถึงสิบอัลบั้ม ที่ที่ผมชอบนะครับ เริ่มจากอัลบั้มแรกแล้วกันนะครับ อัลบั้มนี้ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก <coughs> ของวงบองโจวีนะครับเป็นชุดที่ประมาณสักชุดที่สามของวง ก็ ดังระเบิดชุดนี้ อันนี้ดังนะครับ คือด้วยความที่ หน้าตาดีด้วยแล้วก็เขียนเพลงดีด้วยจอห์นบองโจวีเขาค่อนข้างหล่อหล่อแล้วหล่อหล่อผิดกับวงในยุคนั้นๆน่ะ ก็จะมีอย่างที่เขาตีคู่กันมาก็วง Ratt อาร์ เอ ที ที นะครับวง Ratt ที่ไม่ วง Ratt ก็เป็นแนว glam เหมือนกันแต่ผมผมเฉยๆผมฟังแล้วเฉยๆ แล้วก็ เหมือนกับว่าสาวๆจะชอบวงบองโจวีมากกว่าก็เพลงฮิตมากมายก็จะมีเพลงพวก You Give Love A Bad Name นะครับ Living on a Prayer Never Say Goodbye Wanted Dead or Alive ซึ่งเพลงเหล่านี้ก็คือจะเป็นเพลงที่บองโจวี เล่น ในคอนเสิร์ตจนถึงปัจจุบัน นะครับเป็นรู้สึกว่าจะเป็นวง วงวงเดียวในยุคนั้นน่ะที่ ยังออกงานต่อเนื่องมาสามสิบปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่ผมชอบ ก็ชั่งใจอยู่ระหว่างนิวเจอร์ซีย์กับชุดนี้ก็เลยแต่เลือกชุดนี้แล้วกันเพราะว่าชุดนี้เพลงมัน ค่อนข้าง ฟังง่ายแล้วก็ติดหูนะครับ ยังไม่ซีเรียสมากดนตรีไม่ซีเรียสมากนิวเจอร์ซีย์รู้สึกดนตรีจะซีเรียสขึ้นมานิดนึงนะครับ จบวงแรกไป วงที่สอง อันนี้ชื่อว่า วงยุโรป วงยุโรปเป็นวงจากสวีเดนนะครับ ก็จะมีสมาชิกเป็นคนสวีเดนก็เขาจะใช้ชื่อว่าโจอี้เทมเพส ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฉายาหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาก็ใช้ชื่อนี้แหละ Joey Tempest แล้วก็ John Norum เป็นมือกีตาร์ในชุดนี้นะครับ เพลงก็จะมี ชุด อันนี้ชุดนี้ชุด The Final Countdown นะครับ ก็จะเป็นชุดดังเขาแหละ ปี แปดหก เหมือนกัน นะครับ เพลงก็ออก ออกแนวแบบ มันๆดีเหมือนกันมัน แล้วก็จะมีเพลงช้า คือ ช่วงนั้นเนี่ย ไอ้วง hair band เนี่ย มันจะมี ช่องทาง ทางเคเบิลที่อเมริกาเขาเรียก เอ็ม ที วี ก็จะทำเพลงที่แบบมีเพลงช้าอะไรพวกเนี้ย ให้มันติดหูแล้วก็เปิดเป็นมิวสิกวิดีโอ ก็ตามสูตรก็จะเป็นสมมติมี สิบ เพลงใช่ไหมครับ ในอัลบั้มก็จะมีเพลงช้า สอง เพลง เพลงเร็ว แปด เพลง อาจจะเป็นสูตรเลยว่า ต้องมีเพลงแบบป๊อปป๊อปขายขายนะสองเพลง แล้วที่เหลือพวกมึงอยากจะเล่นอะไรกันก็แล้วแต่ ก็จะเป็นแนวแนวนี้นะครับ แต่ว่าเพลงชุดนี้ก็ ผมถือว่าฟังดีทั้งอัลบั้มเลยฟังเพลินๆ แล้วก็ดังในบ้านเรามากๆ แล้วก็มาทัวร์เมืองไทยด้วย ช่วงประมาณปี แปดแปด แปดเก้า อะไรเงี้ย หนึ่งเก้าแปดเก้า อะไรเงี้ย มาเล่นที่สนามเอ่อเวโรโดม หัวหมาก ผมจำได้ว่าบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โคตรถูกอะ่ะ แต่สมัยนั้นสำหรับผมมันก็ก็แพง เพราะว่ายังเด็กน้อยอยู่เลย นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นวงดังมาก ก็ชั่งอีกเหมือนกันระหว่าง Out of This World ซึ่งผมชอบมือกีตาร์คือ Kee Marcello มากกว่า แต่ก็เลือกชุดนี้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นชุดที่ ถ้าวัด ความฟังฟังแล้วมันสนุกอะไรเงี้ย ก็ชุดนี้นะครับ Europe The Final Countdown นะครับ ปี แปดหก เหมือนกัน ส่วนอัลบั้มที่สาม ชุดนี้คือเอ่ออัลบั้มเดี่ยวชุดแรก ไม่ใช่ชุดแรกแต่ชุดที่สองของเดวิดรีโรสนะครับ แต่ว่าเป็นแนวแนว แนวแบบ เหมือนเหมือนยุค hair band นั่นแหละ คือเดวิดรีโรสเนี่ยเขาเป็นนักร้องนำเก่าของวงแวนเฮเลน แล้วเขาก็แยกออกมาทำอัลบั้มเดี่ยว มีเพลงแบบเป็นเพลง cover อะไรประมาณนี้ชุดแรกก่อนอีก ชิมลางแล้วมัน มัน work เฮ้ยพอได้พอไปได้เขาก็เลยทำชุดนี้ แต่คราวนี้ไอ้ชุดนี้มันดียังไง มันคือการรวม รวมมหาเทพ ทาง นักดนตรี รวมเข้ามาอีกสามคนก็คือคนแรกก็คือสตีฟไว เป็นมือกีตาร์นะครับ สตีฟไวแกสร้างชื่อมาตั้งแต่แต่ที่แกทำชุดนี้แกยัง ค่อยๆค่อยๆดังนะ ยังไม่ดังแบบเปี้ยงละแต่ว่าเริ่มเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว จากวงแฟงซัปป้าแล้วก็อาคาทาร์ ต่อจากที่แกไปเล่นแทนต่อจาก อิงเว นะครับอิงเวแกก็อยู่อาคาทาร์แล้วก็ มาจากสวีเดนเหมือนกัน บ้านเดียวกับวงยุโรปนั่นแหละ แล้วแกก็ออกไปทำอัลบั้มเดี่ยว แล้วคราวนี้สตีฟไวก็เข้าไปเล่นในวง Alcatraz แล้วก็มาเล่นกับวง ของเดวิดลีโรธนะครับ คือแกดังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ เล่นกับวงแฟรงค์ซัปป้าแล้ว คือเล่นเล่นกับซัปป้าเนี่ยคือ ด้วยความที่แกเป็นคนเก่งทฤษฎีนะ ก็คือแกจะแกะเพลงของแฟรงค์ซัปป้าเนี่ย แกะแล้วเขียนโน้ต เป็นทรานสคริปต์เขาเรียกทรานสคริปต์เขียนทรานสคริปต์เพลงแฟรงค์ซัปป้าจนแฟรงค์ซัปป้าแบบได้ข่าว ก็เลยเรียกไอ้ เด็กคนเนี้ย ชื่อสตีฟไวเนี่ยมาเล่นกีตาร์กับแฟรงค์ซัปป้า นะครับ เป็นเหมือนลูกศิษย์เลย ลูกศิษย์โปรดเลย <coughs> นักดนตรีชุดนี้นอกจากสตีฟไวแล้วก็จะมี อีกคนบิลลี่ชีแฮน ก็คือมือเบส วงมิสเตอร์บิ๊กนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้น ก็ยังไม่ดังเหมือนกันนะครับ มือกลองคือเกรกบิสเนต ชุดนี้ก็คือ คือมันคือ ความแบบ เขาเรียกอะไรอะ ความเจ๋งของยุค hair band เลยอะแม้กระทั่ง การสัมภาษณ์เวลาพูดถึงถามสตีฟไวว่าสตีฟไวชอบ การแสดงสดในยุคไหนของชีวิตของเขามากที่สุด เขาก็จะบอกว่าช่วงที่เล่นกับเดวิดลีโรธนี่แหละ แกแกพูดไปแล้วก็แกก็อมยิ้มอะยิ้มน้อยๆว่าเชี่ยโคตรมันอะคือแม่งแบบ นึกออกใช่ไหมคือยุคนั้นมันจะเป็นแบบโอ้โห groupie แบบ ผู้หญิงเพียบหลังเวทีเหล้ายาแบบเพียบ ก็เลยแกก็จะชอบเพลงเจ๋งๆก็ Yankee Rose กับ Shy Boy นะครับ แล้วก็ เพลง Going Crazy นี่ผมชอบมาก คือมัน มันแสดงให้เห็นถึงว่าสตีฟไวแก แกเก่งอะ่ะ เก่งมานานแล้ว แต่ว่าตอนนั้น สตีฟไวแกยังยังไม่มีกีตาร์ signature ของ Ibanez นะครับ ยังใช้กีตาร์เหมือนจดประกอบอะ่ะ หลายหลายหลายตัว แต่ว่าการเล่นบนเวทีก็คือหวือหวา หวือหวาแบบว่า ทันกันน่ะระหว่างมือเบสกับ บิลลี่ชีแฮนกับสตีฟไวเขาจะเล่นทันกันอย่างเพลง Shy Boy เนี่ย จะแบบมีพลิกมือหงายมือ เล่นแล้วก็เล่นแบบตำแหน่งเดียวกันล้อกันไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ภายหลัง ก็จะมีคนไปสัมภาษณ์ บิลลี่ชีแฮนว่า ไอ้ที่แกพลิกมือไปมาอย่างเงี้ยบนคอกีตาร์ มันคืออะไรครับ แกก็ตอบยิ้มยิ้มแกก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกลูกมันคือ ไอ้ natural harmonic กันแหละที่ลุงแตะกัน แต่คราวเนี้ยมันก็คือแตะแตะแบบเหมือนปกติอะแตะเหนือ fret แต่คราวเนี้ยทำยังไงให้คนมัน มันว้าวก็คือ แตะแล้วก็พลิก มือหงายมือหงายมืออย่างเงี้ยกับสตีฟไว ก็คิดออกมาจริงๆ มันคือ natural harmonic นั่นแหละ ปกติก็แตะบนสายธรรมดา นะครับ ก็เป็นเรื่องฮาๆของอัลบั้มชุดนี้ซึ่ง ก็ถือว่า เจ๋งอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดที่สี่ จะเป็นอัลบั้มนี้ครับ นี่ Guns N' Roses ออกปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ไม่ต้องพูดถึงเยอะมั้ง คือ มันเป็นอัลบั้มที่ ขัดกับขนบณตอนนั้นน่ะคือ สังเกตว่ากีตาร์ ที่เป็นวงใน hair band เนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้กีตาร์แบบมีคันโยก แต่ไอ้วงเนี้ย มาพร้อม กีตาร์ Gibson แล้วก็เล่นเพลงแบบ ไม่ได้ ไม่ได้โซโล่แบบ ปั่นๆ โชว์เทคนิคหวือหวาเล่นคันโยกอะไร ก็คือเล่นแบบบลูบลูตรงๆ เหมือนแอโรสมิธอะไรประมาณนี้ เพราะว่า Slash เนี่ยเขาได้อิทธิพลมาจาก พวกวง Aerosmith Joe Perry อะไรพวกเนี้ย ก็ สนุก อีกเหมือนกัน เพลงไม่มีเพลงช้าเลย เพลงเร็วล้วนๆ ก็มันๆ ก็เพลงดังๆ ก็ Welcome to the Jungle Sweet Child O' Mine เพลงดังเขานะครับ ก็ ดังจนแบบว่าทัวร์ยาวเหยียด แล้วก็แน่นอนครับ Sex Drugs และ Rock and Roll วงนี้ก็เพียบ ทุกอย่างครบ เหล้ายาบุหรี่ผู้หญิง นี่ก็คือ เรียกได้ว่าสุดๆ วงหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกับ Mötley Crüe แล้ว Guns N' Roses แม่งเด็กน้อยครับ Mötley Crüe นี่คือ สำหรับผมนะ พูดกันหยาบๆ แม่งโคตรจันไรอ่ะ จันไรสุดแล้ว ถ้าใครได้ดูหนัง The Dirt The Dirt ที่เป็นชีวประวัติวง Mötley Crüe คือนั่นแหละ แม่งสุดๆ คือ Guns N' Roses นี่คือแบบ เด็กๆอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนประมาณ Mötley Crüe แม่งคือ Big Ass อ่ะ แต่แล้ว เอ่อ Guns N' Roses มันเป็นวงบอดี้สแลมอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ผมไม่ได้เลือก Mötley Crüe มาเพราะว่าผมฟังแล้วมันมันเฉยๆ ก็เลยอ่ะไม่ได้เลือกมานะครับ ชุดต่อมาจะเป็นชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ชุดที่ห้านะครับ จะเป็นวง Warrant Warrant นี่ก็เป็นวง <coughs> สไตล์ตามสูตรเหมือนกัน ก็สมมติมีสิบเพลง เร็วสักแปดช้าสอง นะครับ เพลงดังก็ Heaven Heaven แล้วก็เพลง Some Sometime She Cry นี่เป็นเพลงช้านะครับ ก็ สไตล์ party band ครับ สนุกสนุก แล้วก็ กีตาร์คู่ ฟังเพลินๆครับ สนุกสนุก ก็ไม่ได้ ไม่ได้เล่นยากมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าง่ายๆ อะไรเงี้ยก็เพลงฟังง่ายครับ ฟังเพลินๆ สนุกสนุก ก็ชั่งใจระหว่างชุด Cherry Pie เหมือนกัน แต่ Cherry Pie ผมว่ามัน มันไม่ค่อยสนุกเท่าชุดเนี้ย ชุดนี้มันจะสนุกกว่า ก็เลยชอบชุดนี้มากกว่านะครับ อันนี้เป็นความเห็นความเห็นส่วนตัว อาจจะไม่ตรงกับคนอื่นก็ได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe ช่อง UncleDoung Channel ด้วยนะครับ